United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง
กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเราที่ยังคงอัดแน่นและจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง Sky Sport ได้รายงานว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในการเทคโอเวอร์สโมสร แต่ข้อสรุปกำลังจะออกมาในเร็ววันนี้ คนภายในสโมสรสนับสนุนชีคจาซิมบินฮามัดอัลธานีให้ได้เป็นเจ้าของใหม่ อักตูแคเมรูนซีในแคเมรูนได้รายงานว่าอังเดรโอนาน่าในทวารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกลงกลับไปรับใช้ทีมชาติแคเมรูนอีกครั้ง หลังจากก่อนหน้านี้เขาประกาศแขวนถุงมือกับทีมชาติในช่วงฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์เพราะมีปัญหากับโค้ชในตอนนั้น ถ้าโอนาน่าตกลงกลับไปรับใช้ทีมชาติจริง จะทำให้เขาไม่สามารถลงสนามให้กับแมนยูในช่วงการแข่งขันฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่นระหว่างวันที่ สิบสาม มกราคม ถึง สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ปีหน้า โดยเราคงต้องใช้ทอมฮีตันและบายินดีไปก่อน ฟอร์เดน แพลตเทนเบิร์ก จากสกายเยอรมนีได้ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดต่อไปยังโอดิซีวาลาโซดิมอสผู้รักษาประตูทีมชาติกรีซวัย ยี่สิบเก้า ปี จากเบนฟิก้าเพื่อมาเป็นนายทวารสำรองมือสองของอังเดรโอนาน่าซึ่งโอนาน่ามีโอกาสที่จะกลับไป return รับใช้ทีมชาติแคเมรูนที่น่าจะผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายของฟุตบอลแอฟริกาคัพออฟเนชั่นที่จะแข่งขันระหว่าง สิบสามถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ปีหน้าซึ่งอยู่ระหว่างซีซั่นพอดี นั่นอาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องหาผู้รักษาประตูมาเพิ่ม นอกจากดีนเฮนเดอร์สันแล้ว ซึ่งน่าจะเป็นขาออกสำหรับทีมค่อนข้างแน่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็กำลังเจรจาราคากับคริสตัลพาเลซอยู่ ทางแพลตเทนเบิร์กได้ลงรายละเอียดเพิ่มเติมไว้ด้วยว่า ปีศาจแดงได้มีการตกลงรายละเอียดส่วนตัวในสัญญาเบื้องต้นเป็นที่เรียบร้อย ถ้าสโมสรเลือกเขาจะมีการเซ็นสัญญากันไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด นู่นเลย อย่างที่ทราบกันก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ติดต่อไปยังอีกหนึ่งผู้รักษาประตู นั่นก็คืออัลไทเบยินดี ทีมชาติตุรเคีย เฟเนบาเช่ วัย ยี่สิบห้า ปีเช่นกัน และตัวนักเตะเองได้ไปตรวจร่างกายเพื่อเช็คอาการบาดเจ็บที่แผ่นหลังว่าร้ายแรงหรือไม่ Official เบนดอนวิลเลียมส์ย้ายไปร่วมทีมอิปสวิชทาวน์ด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งซีซั่นพร้อมออปชั่นซื้อขาดในอนาคต วินเซนโซ อิตาลีโน เทรนเนอร์ของฟิออเรติน่าให้สัมภาษณ์ว่าโซฟิยัน อัมราบัชจะไม่ได้เดินทางกับทีมลงเตะนัดต่อไปโดยแยกซ้อมเดี่ยว ขณะที่คอริเอเรเดโลสปอร์ตได้รายงานว่าตอนนี้ฟิออเรติน่าลดราคาของอัมราบัชไว้ที่ราวๆ ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์บวกกับการที่เมสันเมาส์บาดเจ็บซึ่งเทเลกราฟได้เปิดเผยว่าอาจจะต้องพัก สี่ถึงหก สัปดาห์เลยทีเดียว ซึ่งทางคอบบี้ไมนูอาจจะต้องพักอีก สองถึงสาม เดือนด้วยซ้ำ
และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน อี พี นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ